เก็บเอาบักเขือนะ แม่นแน่ มีแต่คือเหี่ยวแท้ โอ้ บ่ถืกน้ำเลย เก็บเอาแน่พุ้นน่ะ โอ้ งวดก่อนนี่มายังเปล่งปลั่งอยู่เลย มาเด้อพี่น้อง มาเก็บบักเขือ
มันเป็นตะเล็ดตัวนั้น บักพริกตัวนี้
คนย้ายไปแล้ว คนย้ายไปแล้ว บัดนี้
บักเขือก็ตรอมใจ
คนย้ายบักเขือ บักเขือก็ตรอมใจบัดนี้ เอ้า โอ้ย เชฟแซมลาวมาปลูกไว้เด้นี่พี่น้อง โอ้ย อีโตนแท้ โอ้ หลายอยู่เด้นะเชฟแซมอะ ใส่อุ้งมือไว้ อุ้ย เอาถุงมาใส่ เอาถุงมาใส่ หลายอยู่นี่
บ่ใส่นั่นก็ได้ นี่หม่องใส่อยู่
โอ้ย อีโตนแท้ คนย้ายหนีจากแล้วพี่น้อง ทุกข่อยเด้นี่มาปลูกไว้นี่ นี่พี่น้องเอ้ย ใส่เบิ่งมีหม่องใส่บ่ อ๋อ ใส่ในซอกบ่ พี่น้อง เก็บอีก มันบ่ทันหมด เก็บอีกนะ ปึ๊บ นี่หน่วยหนึ่ง คนย้ายไปแล้ว หมากอันนี้ก็ตรอมใจ เก็บเอาโลดละหน่วยน้อยๆ แน่ๆ ตะไคร้เอาไปปลูกแน่ นั่นน่ะพี่น้อง หลาย เชฟแซมลาวเอามาปลูก ลาวเอามาให้ป๋าแหวงปลูก
งาม อันนี้กำลังงามนี่
กำลังงามแหม บัดนี้เพิ่นย้ายออกไป บ่แม่นพออาทิตย์แล้วบ่ฮึ ย้ายออกไปอาทิตย์กว่าแล้ว ก็เลย โอ้ย บ่ได้ละ
ไก่กำลังงาม
พุ้นน่ะ ใส่เบิ่งดู
พริก
มะเขือบักพริก อ่ะ